เทพลิปเราได้แนะนำรายการเออไม่ใช่แนะนำตัวไปแล้ว
อ่า
MotorsportsTV ของเรากำลังถ่ายทอดสดนะครับโดยจานส้ม
ครับ
IPM ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันในขณะนี้นะครับณสนามขนอมซุปเปอร์คอร์สอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเอาละครับจับตาดูวันนี้นะครับฮิโรกิโอกาวะ
อ่านักแข่งจากญี่ปุ่นครับหมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้า บัวบานศรีอนันต์คาไบบอกว่าสนามหน้าที่นวภพมวกเหล็กสระบุรีพบกันแน่นอน
ครับ
กับน้องใหม่อีกคนหนึ่งอายุไม่เกินสิบแปดขวบ
คือ
อ่าลืมชื่อแหละ
<laughs> อิโรกิโอกาวะนี่เป็นนักแข่งญี่ปุ่นแต่มีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับห้า
อ่าฮะ
จากห้าสนามที่ผ่านมา
ใช่ไหม
ในการเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยนักแข่งญี่ปุ่นอยู่อันดับห้าตอนนี้อานนท์เทพฤทธิ์เทอร์โบอยู่อันดับหนึ่งนะคะแนนสะสมเก้าสิบสี่คะแนนเป็นแชมป์มาแล้วสามสนามที่สอง
ครับ
สองสนามครับชัยยันโรมพันธ์แชมป์ประเทศไทยอยู่อันดับสามและอันดับสองเป็นตระการทั่งทองหมายเลขสิบแปดคะแนนสะสม
แข่งกันทั้งหมดสิบแปดรอบสนามจับตาดูครับ
ห้าวิ
หมายเลขสิบแปดหมายเลขหนึ่ง
เอาออกออกแล้วไปแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกแล้วไปแล้วครับพุ่งขึ้นมานำแล้วครับตอนนี้
ฮิโรกิฮิโรกิโอกาวะโอกาวะหมายเลขหนึ่งชัยยันโลพัน
หมายเลขห้า โอกาวะหมายเลขห้า
เอาละหมายเลขสามขึ้นมาหมายเลขห้าขึ้นไปเป็นเรื่อง
ชัยยันลมพันธ์ขึ้นไปก่อนแล้วครับหมายเลขหนึ่งครับ
ตามติดมาด้วยเทอร์โบอานนท์เทพลิปนะครับโอ้โห
นี่คือบรรดาแชมป์ประเทศไทยทั้งหมดครับ
แต่ละคันครับ ต้องบอกว่าลีลาของแต่ละคนนี่ดูเดือดเลือดพล่านนะครับหมายเลขสิบห้าอรุณกรุงพินโปนครับอรุณกรุงของเรานะครับเสือเตี้ยของเรามาแล้ว
อ่า ครับ
หมายเลขสามเทอร์โบอานนท์เทพลิปชัยยันลมพันธ์อรุณกรุงพินโปนตามติดมาด้วยหมายเลข
เข้ามาเลยครับชมการแข่งขันรายการสุดท้ายหมายเลขสามกลับขึ้นมานำนะตอนนี้
หมายเลขสิบครับจากกิจสุขศรีไพศาลหมายเลขสิบ
อานนท์ อานนท์เทพฤทธิ์ครับเทอร์โบครับนำนะหมายเลขสามนะครับผู้มีคะแนนสะสมสูงสุดเก้าสิบสี่คะแนนจากห้าสนามอานนท์เทพฤทธิ์
โอ้โหยาวๆเลยอาจารย์คนอะไรเพิ่งจะแต่งงานแล้วทำไมแข็งแรงขนาดนี้
อ้าวเข้ามาเลยอยากจะมาดูตรงไหนดูเลยครับ
อ้าวเข้ามาเลย
รายการสุดท้ายมาดูตรงไหนดูเลยครับ
ดูกันให้สะใจไปเลยนะครับเอาละครับตอนนี้หมายเลขสามเทอร์โบทิ้งยาวเลย
อ่า เอา ไปยืนบนเก้าอี้แล้วคนข้างหลังดูอะไรกันครับคนข้างหลังจะเห็นแต่ตูดคนข้างหน้านะเพราะว่าคนข้างหน้ายืนบนเก้าอี้เสร็จแล้ว
<laughs> อ่า หมายเลขสามเทอร์โบครับหมายเลขสามเทอร์โบเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับฮอนด้าเทอร์โบรามเจ็ดเจ็ด
เทอร์โบ
ไอ ดี เค Racing Team
อ่า ร่มชูสูงสูงร่มชูสูงสูงอย่าอย่าลดต่ำลงมาใครกลางร่มข้างหน้าชูร่มขึ้นสูงสูงให้เห็นด้วยอ่าอ่าอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าตะแคงอ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ดูด้วยได้ดูด้วย
ตามมาด้วย ตามมาด้วยชัยยันรมพันธ์และจักริดสุขศรีไพศาลหมายเลขสิบครับแล้วก็อรุณกรุงพินโกนนะครับมาตำแหน่งที่สี่ส่วนอันดับที่ห้านะครับตอนนี้เรากำลังดูว่าอันดับที่ห้านั้น ตะการนั่งทองนะครับแล้วก็ฮิโรกิโอกาวะกฤษดาบุญวาทีนะครับแจ็คกี้กิติคุณนพคุณแล้วก็พงษ์พัฒน์สุนทรวาทวัฒนกัลยานะครับและหนูด้าอภิเดชบุญศรีครับ
ครับสุดยอดท่านจะได้ชมผลมาฝีมือของนักบิดชั้นนำของเมืองไทยนะฮะกำลังทำการแข่งขันอยู่ที่สนามทุ่งขนอมอำเภอขนอม
โอ้ ย
โอ้แซงกันกลางอากาศครับตอนนี้แซงกันกลางอากาศนะ
เสียงเฮครับ ท่านผู้ชมทางบ้านตอนนี้ต้องบอกว่าหมายเลขหนึ่งครับ
นี่ครับ
โอ้โห
นี่คือชัยยันโรมพันธ์นะครับหมายเลขหนึ่งครับ
อยู่ตำแหน่งที่สองนะครับในขณะที่เทอร์โบเนี่ยเทอร์โบนี่ทิ้งห่างออกมานะครับพอสมควรเลยทีเดียว
แชมป์ประเทศไทย
ตำแหน่งที่สองนี่คือชัยยันครับตำแหน่งที่สามครับเป็นอรุณกรุงพินพลตำแหน่งที่สี่ตะการทั้งทองตำแหน่งที่ห้า
นี่ครับ
ฮิโรกิโอกาวะ มาเป็นตำแหน่งที่ห้าในขณะนี้ครับโอ้
แล้วคะแนนสะสมเขาก็อยู่อันดับห้าโอ้ยลงซะแล้วครับ
ยใครเอ่ย ปืนพงพัฒน์สุนทโลวาทครับ
พงษ์พัฒน์สุนทรวาทปืนตุมตามล้มไปซะแล้วครับ
พงพัฒน์สุนทโลวาทนะครับเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
โอ้ท่าทางของอรุณกรุงนะไอ้ของปืนพงษ์พัฒน์คงจะไม่ไหวแล้วนะครับ
คงจะไม่ไหวแล้วครับคงต้องหยุดหยุดซะก่อนหยุดซะก่อน มาหาดูการแข่งขันกันต่อครับขอบคุณครับวันนี้ในการแข่งขันของเราขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ พี ที ที ลูบิแคนผลิตภัณฑ์ตาสิงห์นะครับมอเตอร์สปอร์ตทีวียางรถจักรยานยนต์วีลับเบอร์โชคอัพแคสซี่สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
เทอร์โบยังนำอยู่ครับในขณะนี้
ผ่านไปแล้วสามรอบนะตอนนี้ผ่านไปแล้วสามรอบ เหลืออีกสิบห้ารอบของการแข่งขันนะครับ คุณผู้ชมกำลังชมการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Supercross สองพันสิบสอง ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หกนะครับ จากสนามแข่งรถขนอมซุปเปอร์ครอสทุ่งขนอมอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เป็นการแข่งขันรายการสุดท้ายและนี่คือชัยยันโรมพันธ์ครับแชมป์ประเทศไทยตอนนี้ตามหลังอานนท์เทพฤทธิ์เทอร์โบอยู่ไม่ห่างมากนักนะ
เราชมการแข่งขัน
เรียกว่า ครับ
เอ็ม เอ็กซ์ ทู เอ กันอยู่ก็อยากจะฝากข่าวถึงพี่น้องนักแข่งชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อำเภอบ้านนาสารวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
ครับ
ชิงแชมป์ภาคใต้ของคุณอ๊อต
คุณออสสุทธิพงษ์ไหมดำ
เขาพนม ชื่อจริงชื่อ
สุทธิพงษ์ไหมดำครับ
อ่านอ่านช้าๆนะฮะอ่านช้าๆ
ช้าๆนะช้าๆนะครับ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนะ
บ้านนาสารวันที่
นักแข่งใต้ก็ไปชุมนุมกันที่นั่นนะครับ
ครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
และนี่คือ อันดับสามนะ
ตาการทั้งทองครับน้องเกมของเราครับตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่สามเหรออาจารย์
ตะการทั้งทอง ใช่อยู่ที่สามครับ
เผลอแป๊บเดียวมาที่สามเลยเหรออ้าวที่สี่เป็นใครล่ะครับที่สามตาการที่สี่เป็นฮิโรกิโอกาวะ อ้าวไม่ใช่เดี๋ยวอาจารย์หมายเลขสิบสี่
ที่สี่อรุณกรุงหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดูก่อนอาจารย์
ที่สี่อลงกฎหมายเลขสิบสี่หรือเปล่า
อ่าแต่ที่แน่ๆที่หนึ่งยาวแล้วที่สองคือ
เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันตอนนี้ IPM กำลังทำการถ่ายทอดสดจากช่อง Motorsport ที วี นะครับ หมายเลขห้านี่คือ นักแข่งญี่ปุ่นนะฮิโรกิโอกาวะ
ฮิโรกิโอกาวะ ยังมาที่ ตามหลังมาอยู่ครับเทอร์โบยังเป็นผู้นำครับตามด้วยชัยยันลมพันธ์นะครับหมายเลขหนึ่งอยู่ตำแหน่งที่สองตะการทั้งทองอยู่ตำแหน่งที่สามครับที่สี่ฮิโรกิโอกาวะ และที่ห้าครับเป็นหมายเลข สิบครับจักริดสุขศรีไพศาลครับอยู่ในตำแหน่งที่ห้าณขณะนี้ครับ
อ่า แล้วกันดีข้างหน้าเต็นท์เดี๋ยว ที่ยืนบนเก้าอี้อ่ะขยายอย่ามายืนข้างหน้านี่ได้ไหมอย่าอย่าตั้งเก้าอี้ยืนบนเก้าอี้ข้างหน้ากองอำนวยการอ่ะ <laughs> ขยับออกข้างถ้ายืนบนเก้าอี้ขยับออกข้างหน่อย ยืนบนเก้าอี้ขยับออกข้างหน่อยแล้วกันอ่า นะครับนะครับ
และขณะนี้นะครับในการแข่งขันของเราในขณะนี้ต้องบอกว่าขณะนี้เทอร์โบอานนท์บลิศนะครับตะการนั่งทองนั้นตามติดเข้ามาแล้วนะครับชัยยันลมพันธ์อยู่ข้างหน้าครับชัยยันลมพันธ์นั้นอยู่ข้างหน้า โอ้โห ในกลุ่มหลังนี่ก็ล้มกันละเนระนาดแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เห็นในจอของเรานะครับ
นี่ตระการครับตระการทั้งทอง แล้วก็หมายเลขสิบห้าอรุณกรุงพินโปน
กล้องของเรายังจับอยู่ที่
อรุณกรุงพินโปน
อันดับที่สามนะครับอันดับที่สามคือน้องเกมตะการทั้งทองหมายเลขสิบแปดครับ อันดับที่สามยังเป็นหมายเลขสิบแปดเกมตะการทั้งทองนะครับในขณะที่ตำแหน่งที่สองนั้นเป็น ชัยยันลมพันธ์นะครับที่หนึ่งนั้นยังเป็นหมายเลขสามเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์ เทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์แชมป์เอเชียห้าสมัยเลยทีเดียวนะครับหมายเลขสามที่นำอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์ครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่น พี ที ที ลูบิแคนผลิตภัณฑ์ตาสิงห์ครับมนุษย์สปอร์ตทีวียางรถจักรยานยนต์วีลเบอร์โช้คอัพแกซี่ครับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับและก็การกีฬาแห่งประเทศไทยครับที่ให้การสนับสนุนครั้งนี้และนอกจากนั้นแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับคุณออสเขาพนมนะครับที่มาเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นรองประธานชมรมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ภาคใต้นะครับมา
เกมการแข่งขันผ่านไปแล้วเจ็ดรอบนะครับเหลืออีกสิบเอ็ดรอบสนาม
อีกเจ็ดรอบสนามของการแข่งขันสำหรับเทอร์โบครับยาวๆกันเลยทีเดียวสำหรับหมายเลขสามเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับ ชัยยันอยู่ข้างหลังโน่นแหละครับที่เห็นโดดอยู่ข้างหลังไวๆโน่นแหละครับทั้งเกมตะการทั้งทองที่อยู่ตำแหน่งที่สามด้วย ตะการทั้งทองที่สามฮิโรกิโอกาวะที่สี่ จักริดสุขศรีไพศาลที่ห้า
มีล้มนะ หมายเลขสิบนะจักริด
อ๋อน้องเบนเทนนะ
ครับ
น้องเบนเทนล้มลงไปในจอของเราไม่เห็นนะครับน้องเบนเทนหมายเลขสิบแรกเต็มที่ เบนเทนไม่เอาแล้วนะครับหมายเลขสิบไม่เอาแล้วตอนนี้เรามาดูตำแหน่งที่สองที่สามครับระหว่างชัยลมพันธ์และ ตะการนั่งทองครับ
ตะการทั้งทอง
มอเตอร์สปอร์ตทีวีนะครับมอเตอร์สปอร์ตทีวีถ่ายทอดสดโดยจานส้ม IPM ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับจาก ขนอมนะครับอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชสนามแข่งรถขนอมซุปเปอร์คอร์ส
อันดับในสนามกับคะแนนสะสมสลับกันนะครับคะแนนสะสมตอนนี้ ครับสองกับสามนี่ไงครับกำลังพูดถึงสองกับสาม
ไม่ว่าจะเป็นชัยลมพันธ์ครับ
ชัยยันโรมพันธ์กับตระการตั้งทองแต่คะแนนสะสมตระการตั้งทองเป็นที่สองชัยยันเป็นที่สาม
เป็นที่สอง ครับผมเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนและห้าสิบสี่คะแนน
ครับ
เอาละครับชัยยันลมพันธ์ยังอยู่ตำแหน่งที่สองอยู่ครับในขณะที่น้องเกมนะครับรุ่นน้อง เกมตะการนั่งทองยังอยู่อันดับหลังครับ มา มาได้สวยทีเดียวครับสำหรับชัยยันลมพันธ์ ในตำแหน่งที่สองครับเทอร์โบนี้ยาวๆเลยนะอาจารย์นะเทอร์โบนี้ทิ้งห่างยาวๆเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหยาวเลยทีเดียวนะครับ
ที่ชัยยัน ขับรถหมายเลขหนึ่งเพราะว่า เอามีคะแนนเป็น
เมื่อแชมป์เมื่อปีที่แล้ว
แชมป์ปีที่แล้วเป็น
ครับก็ได้เบอร์หนึ่งไปครอง
ได้เบอร์หนึ่งไปครอบครอง
ถ้าไม่ใช้เบอร์หนึ่งก็ต้องเสียเงินหมื่นกว่าบาทสองหมื่น้
โอ โดนปรับ
โดนปรับครับ
ใช่ไหมครับ
เราต้องประกาศให้เขารู้ว่าปีที่แล้วคุณเป็นแชมป์
ครับ
ต้องโดนค่าปรับหลายบาทครับหลายบาท
เพราะฉะนั้นปีที่แล้วอานนท์ก็เป็นที่สาม
ครับ
นะครับ
ก็ได้เบอร์สาม
อานนท์ ได้เบอร์สามอานนท์เทพฤทธิ์เทอร์โบอ้าวใครครับเนี่ย
อ้าวออกแล้วครับบอกว่าไม่ขี่แล้วสำหรับ
จักริดสุขศรีไพศาล
ตะกิจสุขศรีไพศาลครับรุ่นนี้ไม่เอาแต่ว่าบีเข้าที่หนึ่งนะ
อ่าเป็นแชมป์
ห่างๆเลย
เป็นแชมป์รุ่นบี
แล้วคะแนนทิ้งโด่งด้วย
ครับ
ยังไม่เต็มที่สำหรับเกรด A เดี๋ยววันหลังผมจะเต็มที่สำหรับจักริดสุขศรีไพศาลครับ
นี่ตระการตั้งทองครับหมายเลขสิบแปดครับ
ก็ไม่เอาแล้ว อยู่ตำแหน่งที่สามครับยังอยู่ตำแหน่งที่สามอยู่สำหรับตะการทั้งทองหมายเลขสิบแปดมองไม่เห็นฮิโรกิโอกาวะเลยแรกๆก็ติดมาอยู่นะอาจารย์
อ๋อแรกๆออกมาดีเหลือเกินตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ห้าหรือหกนี่แหละครับเดี๋ยวดูอีกที
ท่านผู้ชมกำลังชมการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Supercross สองพันสิบสอง ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หกนะครับวันนี้กับการแข่งขันวันที่สามสิบและหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สามสิบมิถุนายนครับ
ณสนาม สามสิบมิถุนายนหนึ่งกรกฎาคม
หนึ่งกรกฎาคมสองวันนะ
ครับ สนามแข่งรถขนอมซุปเปอร์คอร์สอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับเก้ารอบแล้ว
เหนื่อยนะครึ่งทางเนี่ย
ต่อไปเหลือแปดรอบแล้วครับอันดับนำเหลือแปดรอบแล้วครับ
เหนื่อยนะ ยังนำอยู่ครับหมายเลขสามเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับ Honda Turbo รามเจ็ดเจ็ด ไอ ดี เค Racing Team ครับจากสระบุรีครับ คนอะไรนะ
ผ่านไปสิบรอบแล้วนะครับนี่คือ อานนท์เทพลิฟนับเทอร์โบครับ
คนอะไรทำไมกำลังดีจัง
กำลังดีเหลือเกิน
กำลังดีมากเลย
อ่า ปีที่แล้ว เป็นอันดับสามของประเทศไทยปีนี้เขาว่าที่แชมป์แล้วนะครับห้าสนามที่ผ่านมาเป็นแชมป์สามสนามเป็นรองแชมป์สองสนาม
ปีนี้ ว่าที่ แล้วก็ที่ สองสนาม
ได้คะแนนจากคะแนนเต็มห้าสิบเขาได้เอ่อเขาได้ไปเก้าสิบสี่คะแนนแล้วครับตอนนี้จากคะแนนเต็มร้อยคะแนน
บวกไปอีกยี่สิบเป็นอะไรอาจารย์ร้อยสิบสี่เลย
ร้อยสิบสี่เลย
ปาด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 ยาวเลย
ห้าสนามร้อยคะแนนเขาคว้าไปแล้วเก้าสิบสี่คะแนน
ครับผมเรามาชมกันกัน
โอ้สุดยอดอันนี้ว่าที่
โอกาวามาอันดับสี่อยู่แล้วก็อยู่ห่างๆด้วยสำหรับฮิโรกิโอกาวามาอันดับที่สี่แบบห่างๆ
ครับ อิโรกิโอกาวะนักแข่งสุดหล่อจากญี่ปุ่นนี่ครับอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับนี่ครับหมายเลขห้าคันนี้ครับคันนี้ครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยแต่นักแข่งญี่ปุ่นมีคะแนนสะสมเป็นที่ห้าอยู่ในตารางคะแนนขณะนี้นะ
นอกเหนือจากผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าแล้วผลิตภัณฑ์หล่อลื่น พี ดี ดี ลูบริแคนต์เครื่องดื่มสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีวียางรถจักรยานยนต์วีลัปเปอร์โช้คอัพแคสซี่นะครับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องขอบคุณกองทุนรอบโรงไฟฟ้าขนอมบริษัท
แล้วก็ ครับ เนี่ยครับจะพูดถึงตรงนี้เยอะๆหน่อย
ผลิตไฟฟ้าขนอมจำกัดนะครับบริษัทปตทจำกัดมหาชนโรงแยกก๊าซขนอม
ครับ
เทศบาลตำบลอ่าวขนอมเทศบาลตำบลท้องเนียนเทศบาลตำบลขนอมนะครับโรงพยาบาลขนอม
คุณภูวนาถขวยไพบูลย์ร้านเจริญพันธ์ขนอม
คุณภูวนาถ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชอาสาไต้เต็กตึง
อู่สิทธิ์เซ็นเตอร์เซอร์วิสโดยคุณอภิสิทธิ์อิสระเดช
คุณสงบขันแข็งสอเกษตรขนอมครับ
ขอบคุณคณะกรรมการกองทุนรอบโรงไฟฟ้าขนอมทุกทุกท่าน
แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาคม
ชมรมขนอมมอเตอร์ครอสหนึ่งเก้าเก้าสาม
สมาคมชมรม ครับผมชมรมขนอมมอเตอร์คอร์สเก้าเก้าสามพร้อมกับกรรมการเช็ครอบ
ครับ
คุณ คุณสุรพล นะครับวันนี้นะครับโดยสมาคมเป็นเขาเรียกสโมสรกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์จังหวัดภาคใต้
สุทธิพงศ์ ภาคใต้เหลือหกรอบแล้วครับเหลือหกรอบแล้ว
จังหวัดสุราษฎร์ธานี รอบสุดท้าย
อานนท์เทอร์โบยังนำอยู่นะครับอานนท์เทพฤทธิ์เบอร์สามครับหมายเลขสามครับ
อีกหกรอบเนาะ
ครับอีกหกรอบ
ฟังเป็นรอบสุดท้าย
ยางอีกหกรอบ
อีกหกรอบเลย โอ้โหทิ้งยาวๆเลยนะอาจารย์เทอร์โบอานนท์เทพลิฟนี่สนามที่แล้วดูเหมือนว่ารถไม่ค่อยดี
อ่า
แต่สนามนี้ดูแล้วคนก็ดีรถก็ดี
สองสนามล่าสุดเขาตกไปที่สองนะครับ สองสนามล่าสุด
ก็เขามีเหตุและผลนะทำไมถึงถึงตกอ่ะ
เอาว่า คืออะไรครับ
หมดแรงเปล่า
อ่านั่นนะสิถึงว่า
จะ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 คนเพิ่งจะมีความสุขอ่ะ ใช่ไหมอาจารย์ แล้วตอนนี้ก็กลับมาฟิตใหม่ครับ
กลับมาแล้วเทอร์โบกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเรียก เรียกฟอร์มกลับคืนมาแล้วเทอร์โบ
สนามที่หกกำลังจะเป็นแชมป์อยู่รอมร่อแล้ว
โอ้โห
คว้าไปอีกยี่สิบแต้มครับยี่สิบคะแนนครับ
อาจารย์ที่ขนอมนี่มีอะไรน่าเที่ยวมั่งอ่ะ
ก็มีเยอะแยะนะ
มีอะไรฮะ
ทะเลปลาโลมาสีชมพูก็มีให้ดูที่นี่
จริงเด้
ครับ
ปลาโลมาสีชมพู
ถูกต้อง
แล้วแล้วมีคนสีชมพูมั่งเปล่า
อ่าคนก็สีชมพู อะ หินลอยน้ำไม่เคยเห็นอ้าวเคยเห็นหรือเปล่า
ไอ้ยะ หินลอยน้ำเลยเหรอ
หินลอยน้ำที่นี่เลยที่ขนอม
มีหินหินลอยน้ำ
หินลอยน้ำที่เดียวใน อ่า
น้ำจืดในทะเลก็มี
น้ำจืดในทะเล
โอ้โห ปลาโลมาสิ
ถูกต้อง
แล้วมีคนสีชมพูมั้งเปล่า
คนสีชมพูเยอะแยะไปหมดนะครับเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อ่ะเรากลับมาชมการแข่งขันกับมอเตอร์สปอร์ตทีวีฮิโรกิโอกาวะเห็นหน้าแล้ว
อ่านี่ดูครับ อ่า เห็นหน้าแล้วเบอร์ห้า
โอ้แต่ว่าผมได้ยินว่าหินลอยน้ำเราผมทึ่งมากเลย
สุดยอดที่เดียวในประเทศไทยอ้าวมาครับพบกับพี่เล็กคุณธงชัยมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้มา
ใช่ไหม โอ้โห ฮิโรกิโอกาวะนะครับคุณธงชัยบอกว่าเหนื่อยแล้ว
ชาวขนอมเอ่ยปากฝากขอบคุณคุณธงชัยวงศ์สวรรค์และทีมงานไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับ
วันนี้ทีมงานของเราก็ยกกันมาจาก Thailand Circuit นะครับไม่ว่าคุณเตยคุณบอย
ครับ
นะครับคุณตุ๊กคุณกึ๋นช่างเสิร์ชคุณประเสริฐมากันเยอะเลยนะครับยกทีมมาขนอมกันทั้งน้าใบน้าบัวนี่มาช่วยกันเต็มที่เลยเป็นพนักงาน
ที่มีส่วนสำคัญครับ ที่มีส่วนสำคัญ
Thailand Circuit นะครับมากันครบทุกคนก็ต้องขอบคุณครับ MotorsportsTV จานส้ม IPM ของเราก็ยกทีมกันมาทั้งหมดครับถ่ายทอดสดความมันๆครับเห็นโอฮิโรกิโอกาวะสนามหน้านะว่าพบมวกเหล็กสระบุรีนะครับมวกเหล็กสระบุรีพบกันแน่นอนนะครับกับนักบิดญี่ปุ่นเพิ่มอีกหนึ่งคน
อ่าครับวันที่เดือนหน้านะครับที่อำเภอมวกเหล็กสระบุรีนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Supercross ชิงชนะชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หกจากทุ่งขนอม
ก็จะมีการอบรมผู้ตัดสินนะครับวันที่หนึ่ง สอง สามนะครับส่วนแข่งนะครับที่มวกเหล็กสนามค่ายนวภพก็คือวันที่สี่และห้าสิงหาคมนะครับอบรมผู้ตัดสินวันที่หนึ่ง สอง สาม
อ๋อครับเดี๋ยวนี้มีการอบรมผู้ตัดสินก่อนด้วย
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าเราจะมีการแข่งขันระดับโลกนั่นคือการแข่งขัน เอฟ ไอ เอ็ม World Motocross Grand Prix of Thailand สองพันสิบสาม นะครับในวันที่สิบมีนาคมที่นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองสามศรีราชาครับ
สนามสวยงามมากพื้นที่ สี่ร้อย กว่าไร่ครับ
สวยครับผมไปมาแล้ว
ที่ปิ่นทองสามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ครับผมไปมาฮะบริเวณแถวนั้นผมเพิ่งมาจากสนามกอล์ฟด้วย
อ๋อเหรอครับ
สวยงามมากเลย
สุดยอดเลยแล้วก็ได้รับเกียรติให้เป็นสนามแข่งขันสนามแรกในรอบปี
ครับ
ของสมาพันธ์แข่งรถจักรยานยนต์วิบากแห่งโลก
โอ้ เอฟ ไอ เอ็ม
โอ้เอฟ ไอ เอ็ม นะครับ
อ๋อ
สุดยอดและทราบว่าจะได้เป็นสนามแรกแล้วสนามสุดท้ายด้วยไม่ใช่เหรอครับ สนามหนึ่งเลย
สนามหนึ่งของโลกเลยสนามหนึ่งของโลกเป็นโอกาสที่ดี
โอ้ของโลกสนามแรกของโลก ครับ
ของพวกเราชาวซูเปอร์คอร์สและก็ชาวไทยด้วยนะครับ
เป็นโอกาสที่สำคัญยิ่งของประเทศไทยเรา
ใช่ครับ
ผู้จุดชนวนเป็นตำนานยืนอยู่นี่แล้วคุณธงชัยวงศ์สวัสดิ์นะฮะ
เป็นผู้สร้างตำนานเป็นผู้สร้างตำนานสำหรับวงการรถเรา
ครับ เอาละครับเหลืออีกสามรอบนะครับส่วนกลุ่มนำจะเหลือสองรอบสุดท้ายแล้วครับจากจำนวนทั้งหมดสิบแปดรอบครับจากจำนวนทั้งหมดสิบแปดรอบตอนนี้เหลือสองรอบสุดท้ายแล้ว อ้าวครับสุดยอดนะครับนี่คือเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับผู้มีคะแนนสะสมเป็นอันดับหนึ่งอยู่ณขณะนี้ห้าสนามที่ผ่านมาเขาเป็นที่หนึ่งและสนามที่หกกำลังจะจบลงเขาก็จะเป็นแชมป์สนามที่หกว่าที่แล้วครับ แล้ว ทั่วประเทศไทยปีนี้แข่งทั้งหมดเก้าสนามนี่เป็นสนามที่หกจากนี้ไปเหลืออีกสามสนาม
ก็เดี๋ยวจะไปแข่งที่นวภพมวกเหล็กสระบุรีวันที่
อ่า
สี่ห้า สิงหาคมแล้ว แล้วเราจะประกาศวันนี้เย็นนี้นะครับว่าที่กาญจนบุรีถัดจากสนามค่ายนวภพวันนี้จะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ว่าแข่งตรงไหน
ติดตามข่าวข่าวได้ เอฟ เอ็ม เอส ซี ที ไลฟ์ ดอท คอม หรือว่า Motorsport ที วี Facebook นะครับ
ครับผม
หรือว่าจะเข้าไปที่ของคุณศศินันท์สอบถามได้กับ Facebook คุณศศินันท์เทียนเจริญผลก็ได้นะครับ
ครับครับเอาละครับ เรามาดูกันนี่ครับเหลือสองรอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกลุ่มกลางนะกลุ่มกลาง นี่กลุ่มนำจะเหลือรอบสุดท้ายแล้วครับนี่ครับป้ายขึ้นมาแล้วครับเหลือรอบเดียว
รอบสุดท้ายเอาละครับ
เหลือรอบเดียวรอบสุดท้ายแล้ว
จับภาพไปที่เทอร์โบอานนท์เทพลิปแล้วนะครับกับตำแหน่งที่หนึ่งจับภาพไปแล้วนะครับตอนนี้กล้องของเรา Motorsport ที วี จับภาพไปแล้ว
เพื่อความชัวร์ให้เขาผ่านสนามที่มวกเหล็ก อ่าให้เขาดูที่มวกเหล็ก
เดี๋ยวภาพสุดท้ายนะครับภาพสุดท้ายบนเนินนะครับเราจะได้เห็นนูด้าโชว์เราจะเก็บภาพจนถึงคนสุดท้ายเลย
อีก อ่า ครับครับพอทุกคนจะโชว์ลีลา
มอเตอร์สปอร์ต มอเตอร์สปอร์ตทีวีเราจะจับภาพเข้าเส้นทุกๆคันจนถึงคันสุดท้าย
ครับผม
ก่อนที่จะตัดภาพไปที่ผู้สนับสนุนรายการของเรา
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมการแข่งขันมาตั้งแต่ต้นจนจบรายการนะครับ
ตอนนี้สำหรับเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับมาตำแหน่งที่หนึ่งแบบยาวๆเลยครับสำหรับเทอร์โบอานนท์เทพลิปจาก Honda Turbo ราม เจ็ดสิบเจ็ด ไอ ดี เค Racing Team ไปแล้วครับเหลืออีกไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเข้าเส้นแล้วนะครับสำหรับเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับ และก็กำลังจะเข้าเส้นแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
เราจะจับภาพไปจนถึงคันสุดท้ายเทอร์โบเข้าไปเรียบร้อยครับ
นี่ครับ ที่หนึ่งเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ที่หนึ่งครับเรามาดูภาพที่สองครับกับอันดับที่สองครับโอ้โห
โอ้ สุดยอด
สุดยอดครับ
ดูทันหรือเปล่าครับผู้ชมดูทันหรือเปล่าครับ
และที่สองคือนูด้าครับเออที่สองไม่ใช่ชัยยัน
ใช้เท้า ชายันใช้เท้าทั้งสองข้างตบแทนมือเลยนะ
<laughs>
ใช้เท้าทั้งสองข้างตบแทนมือเลยนะครับ
โอ้ แล้วชัยยันที่สามโอ้โห
ดูนี่ โอ้โห
เป็นไงครับ
ตระการทั้งทอง
อาการนั่งทองครับ
ตระการทั้งทองดูแต่ละคนลีลาจะแตกต่างกันออกไปนะครับ
และดูอันดับที่สี่
ดูลีลาแต่ละคนแตกต่างกันโอ้โห
ดูลีลากันนี้ครับ โอ้โห
ทีมงานจะเก็บภาพทุกคนนะรอบตอนเข้าเส้นชัยนี่นะครับ
เราดูอีกคันนี้คันหนึ่งครับ โออิโรกิโอกาวะ
อิโรกิไม่ค่อยออกลวดลายเท่าไหร่นะครับ
เอาเป็นอันดับที่สี่นะครับ เดี๋ยวไปพบกับ Motorsport ที วี ของเรานะครับ Motorsport ที วี ของเราเชิญไปพบกับผู้ทำรายการของเราแล้วกลับมาพบกับ Motorsport ที วี อีกคู่เดียวครับ